วันนี้น้องมดจะพามาล้างรถกันหน่อยค่ะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ไปไหนมาไหนนะคะรถโดนปะแป้งตลอดเลย
นี่เลย
ค่ะ อุปกรณ์ล้างรถของน้องมดนะคะ มีแค่นี้เลยเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงไร้สายของโอซุกะนะคะตัวนี้สามารถล้างรถล้างแอร์ล้างห้องน้ำรดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะอุปกรณ์ในกระเป๋านี้นะคะเขาก็มีมาให้ครบเลยและนี่ก็จะเป็นถังน้ำแบบพับได้นะคะ
เป็น คะ ค่ะ เลย
เราสามารถขนย้ายไปไหนได้หมดตอนนี้อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วค่ะ
เลย
ไม่ได้ล้างรถนานนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีมาล้างวันนี้กันเลยหัวฉีดนะคะ
หัวค่ะ
สามารถปรับองศาได้แล้วก็ปรับระดับน้ำได้หมดเลยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องมดก็ได้ใช้ล้างแอร์ไปแล้วใช้ล้างแอร์ดีมากๆเหมือนกันค่ะพี่ๆถ้าซื้อเครื่องตัวนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้งานได้หลากหลายได้ใช้ตลอดด้วยและที่สำคัญนะคะ
และค่ะ
พกพาไปไหนมาไหนสะดวกเลยค่ะ เพราะว่ามีกระเป๋าให้ใส่
และสายยางก็ยาวด้วยค่ะ
ล้างแอร์ล้างรถล้างพื้นได้สบายค่ะ ด้วยโหมดปรับความแรงในการฉีดถึง 3 ระดับอึดใช้งานต่อเนื่องได้นานค่ะล้างรถได้หลายคันล้างแอร์ได้หลายเครื่องเลยค่ะล้างรถสะอาดง่ายแล้วก็สบายแรงด้วยค่ะเสียงเบาไม่รบกวนวัสดุดีไซน์สวยนะคะ
แบบ ค่ะ ค่ะ วัด
น้ำหนักพอดีมือเลยค่ะ และมีถังนะคะ
ค่ะ
สามารถใส่น้ำยาล้างได้ด้วยค่ะเป็นการล้างรถที่ง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบน้องมดนะคะ
คะ
ก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้ล้างรถถังน้ำแบบพกพาที่เขาให้มานะคะ
ได้
ก็ดีมากๆเลยค่ะ สามารถยกไปไหนมาไหน ระหว่างที่น้องมดล้างอยู่นะคะ
ได้
คุณหลังก็อยากจะช่วยด้วยค่ะ ก็เลยเอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดไปด้วยเลยคุณหลังกลัวน้องมดจะล้างไม่สะอาดนะคะ
คุณ
บอกได้เลยค่ะว่าเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงตัวนี้ล้างสะอาดมากๆหลังล้างกับน้ำยาเสร็จนะคะ
มาก
ก็ได้เวลาเปลี่ยนหัวค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำทำความสะอาดอีกรอบนึง การล้างรถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ แค่มีเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงตัวนี้ของโอซุกะนะคะล้างรถได้สะอาดมากเลยค่ะยางค่ะยังไม่พอนะคะน้องมดจะพาไปล้างห้องน้ำกันหน่อยที่อยู่ตามกระเบื้องนะคะ
คะ คราบ
สามารถฉีดให้สะอาดได้หมดเลยน้องมดก็เทน้ำยาล้างห้องน้ำไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำการเช็ดไล่แบบนี้ไปเลยค่ะ คราบต่างๆนะคะกระเด็นไปเลยเครื่องตัวนี้ก็คือใช้งานได้หลากหลายสะดวกสบายแล้วก็สนุกกับการใช้งานมากๆค่ะและแบตของโอซุกะนะคะ
มี สะดวก ค่ะ
สามารถใช้ร่วมกับสินค้าทุกตัวของโอซุกะเลยค่ะใช้ดีน้องมดบอกต่อเลยค่ะ
ค่ะ